กับดัก 7 วันอันตรายทำไมรายได้ YouTube ในช่องของเราเนี่ยถึงลดลง ช่องของเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็อ้างอิงมาจาก YouTube Analytics API Document YouTube Help Center แล้วก็เจ้าตัว AdSense YouTube Policy นั่นเองนะครับนะวันนี้นะครับเป็นวันแรกเนี่ยที่ยายเมียนเนี่ยมีความสุขมากที่สุดเลยนะ เพราะว่าอดตลับขับตะนอนนะ โอ้โหทำคลิป YouTube มานาน กว่าจะผ่านกฎเนี่ยก็ตั้งหลายปีนะยายเมียนดีใจมากเพราะว่าโฆษณาเนี่ยที่ขึ้นในคลิปของยายเมียนเนี่ยก็สามารถที่จะมีรายได้ได้แล้ว เพราะว่าเปิดสร้างรายได้ผ่านแล้วนะครับ นะแต่หลังจากที่ดีใจได้ไม่นานนะ ยายเมียนก็เกิดอาการเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะครับว่าเอ๊ะ ทำไมเนี่ยไอ้เจ้าตัวรายได้จากค่าโฆษณาเนี่ยมันไม่ขึ้นเสียที พยายามเข้าแอป YouTube Studio เข้าเช้าเข้าสายเข้ากลางวันเข้าเย็นเข้าก่อนนอนมันก็ไม่ขึ้นสักทีนะผ่านไปแล้วเนี่ยเกือบจะ2วันแล้วนะทำไมมันยังไม่ขึ้นอีก มันเป็นเพราะอะไรเหรอครับ พี่น้องอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า เมื่อมีโฆษณาขึ้นในคลิปแล้วเนี่ยโอ้โห หลังบ้านของทาง YouTube เนี่ยที่เป็นอัลกอริทึมนะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบนะว่าเอ๊ะ โฆษณาที่ขึ้นแล้วเนี่ยจะมีการคำนวณรายได้อะไรอย่างไรนั่นเองนะ อย่าฟ้าวหลายก็คืออย่าใจร้อนนะเด้อนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ยายเมียน นะก็ไม่สามารถรับรู้ได้ซึ่งก็เหมือนกับพี่น้องหลายๆคนใช่ไหมว่าทำไม รายได้บางทีมันก็ไม่ขึ้นบางทีมันก็ขึ้นช้า บางวันก็ขึ้นเป็นศูนย์เลยมันเกิดจากอะไรเหรอนะแล้วก็ต่อมานะครับ อันนี้เนี่ยเป็นหลักข้อแรกเลยนะครับก็คือ ปกติแล้วเนี่ยประมาณนะครับ48ชั่วโมง นะหลังจากที่คลิปของเรามีโฆษณาขึ้นระบบคำนวณเสร็จแล้วเนี่ย ระบบนะครับก็จะทำการแจ้งรายได้ของคลิปของเราเนี่ยผ่านทางแอป YouTube Studio เนี่ยอันนี้ก็จะแจ้งมาบอกเราว่าเราได้เท่าไหร่นะซึ่งยายเมียนเนี่ยพอเห็นรายได้ที่หลังจากผ่าน 48 ชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้โหได้ถึง150 ดอลลาร์เลย ยายเมียนก็ยิ้มกริ่มสิครับจากปกติเนี่ยจกแต่ปลาร้าอย่างเดียวเลย นะได้เงินมาเกือบ 5,000 ที่ยายเมียนคิดไว้ก็เลยมาซัดโอมากาเสะที่แถวสุขุมวิทนั่นเลยนะ มีเงินก็ต้องรู้จักใช้ใช่ไหม นะแต่ยายเมียนยังจะไม่รู้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย การคำนวณรายได้ของทาง YouTube นะครับ ถ้าผ่านไปแค่ 48 ชั่วโมงอันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ค่าประมาณการเท่านั้น นะเพราะว่ามันมีการตรวจสอบรายละเอียดอีกเยอะเลยจากท่านเปาที่ชื่อว่า AI นั่นเองนะพี่น้องเห็นไหมมีเครื่องประหารหัวหมาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดที่ทาง YouTube เนี่ยตรวจสอบมีอะไรบ้าง แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรต่อรายได้ของ YouTube ของเราเหรออ้าวไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็คือ เนื่องจากว่าเนี่ยยายเมียนเนี่ยนะผัว3ลูก4ค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินนะครับก็เลยขยันขยันในการที่จะมาดูคลิปตัวเองเพื่อที่จะทำให้โฆษณาของตัวเองมันขึ้นแบบนี้เนี่ย นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้ ทางท่านเปา AI เนี่ยตรวจสอบรู้หมดนะครับผมเขามีกรรมวิธีกระบวนการในการเช็ค IP address ว่าไอ้คนคนนี้เนี่ยยายเมียนชัวร์ๆนะที่มาคลิกดูโฆษณาตัวเองก็มีโอกาสที่จะตัดรายได้ในส่วนนี้ไปนั่นเองนะอันนี้ก็คืออันแรกนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับก็คือนอกจากยายเมียนเนี่ยผัว3ลูก4แล้วเนี่ยนะยังมีอิทธิพลกับคนในหมู่บ้านเพราะว่าแก่สุดเลย ก็เลยไปบังคับนะญาติโกโหติกาเอ่ยให้ทำการช่วย เฮ้ย พี่น้องช่วยดูคลิปของยายหน่อยสินะดูแล้วก็อย่าลืมปล่อยให้โฆษณาเล่นไปด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับ ผมจะบอกได้เลยนะว่าทางระบบเนี่ยตอนนี้เนี่ย ท่านเปา AI YouTube เนี่ยมันกลายเป็นร่างทองแล้วนะครับก็คือมันสามารถตรวจได้แบบละเอียดเลยนะ ว่าเอ๊ะมันมีการที่ กระทำอะไรที่มันแบบว่าสุ่มๆเสี่ยงๆหรือเปล่านะครับในการที่จะหลอกเพื่อที่จะกินเงินค่าโฆษณาของทาง YouTube นั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับก็จะส่งผลให้รายได้จากค่าโฆษณานั่นแหละก็มีโอกาสที่จะถูกหั่นออกไปอีกอันนี้ก็คืออันที่2นั่นเองนะ ต่อมาครับอันที่3อันนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่า ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับก็ไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้นะเพราะว่าเวลาที่เราผ่านกฎ YouTube แล้วนะครับพี่น้องนอกจากรายได้จากค่าโฆษณาแล้วเนี่ยมันยังมีในส่วนของพี่น้องคนดูเนี่ยที่ช่วยทำการสนับสนุนช่องนะครับเช่นดูคลิปของผมแล้วดูคลิปยายเมียนแล้วเนี่ยกด Super Thanks กดหัวใจให้หรือว่าดูไลฟ์สดแล้วนะครับก็มีการส่ง Super Chat Super Sticker ให้หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีการสมัครสมาชิกช่องของยายเมียนไปแต่ว่าก็อาจจะมีเหตุผลบางประการนะครับ นะที่คนเหล่านั้นเนี่ย กดสมัครแล้วกดจ่ายแล้วแต่ก็มีการกดยกเลิกเขาก็ทำได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการกดยกเลิกเมื่อไหร่นะครับท่านเปา AI เนี่ยเขาก็จะตรวจสอบเจอนะว่าเอ้ยมีการยกเลิกนี่ว่า แบบนี้เขาก็จะตัดรายได้จากส่วนนี้ทิ้งไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพี่น้องอย่างไรแล้วเนี่ยก็สงสารยายเมียนหน่อยนะเพราะว่าทุกคลิปที่พี่น้องเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นยายเมียนไม่ว่าจะเป็นผมเนี่ยกว่าจะได้แต่ละคลิปมาเนี่ยต้องใช้ทั้งเวลาต้องใช้ทั้งต้นทุนหลายๆอย่างในการทำนะ นี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่จะทำให้รายได้ YouTube ของเราลดลงนะ ต่อมาครับผมข้อนี้นะครับผมเป็นข้อที่แน่นอนละครับว่ามันเป็นความผิดอยู่แล้วนะเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับยายเมียนเนี่ยก็เดินผ่านบ้านตาชัยนะ แล้วก็เห็นตาชัยเนี่ยทำการส่งยิ้มหวานให้แล้วก็หลับตาดังแป๊บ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 แบบนี้ นะยายเมียนก็เลยนึกว่าเนี่ยตาชัยเนี่ยมีใจให้หรือเปล่าก็เลยไปทำการดูดคลิปช่องตาชัยมาใช้ นะซึ่งตอนดูดเนี่ยระบบยังตรวจไม่เจอแต่หลังจากนั้นเนี่ยระบบมีการตรวจสอบเจอนะครับว่าตาชัยเนี่ย มีการมาแจ้งบอกว่าเอ้ยยายเมียนเนี่ยผิดลิขสิทธิ์เอาคลิปของเราไปใช้ แบบนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่ทางระบบเนี่ยหลังจากให้เงินไปแล้วก็จะทำการยึดเงินในส่วนนั้นเนี่ยที่ละเมิดคลิปนั้นเนี่ยกลับคืนไปนั่นเองอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้รายได้ YouTube ของเราลดลงนั่นเองนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันข้อนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งยายเมียนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับ เป็นข้อที่เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะ ก็คือคนที่ลงโฆษณาใน YouTube นั่นแหละ นะครับเขาเนี่ย อาจจะเริ่มต้นลงโฆษณาแล้วเนี่ยระบบยังตรวจสอบไม่เจอ นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยระบบมาตรวจสอบย้อนหลังเจอว่าเฮ้ยไอ้เจ้าตัวโฆษณาอันนี้เนี่ยที่ลงไปมันผิดกฎนะครับผมนะซึ่งทางระบบเข้าใจดีนะเพราะว่าเมื่อผิดกฎแล้วเนี่ยระบบเขาก็จะคืนเงินให้กับเจ้าของที่มาลงโฆษณาตัวนั้นซึ่งเงินที่เขาคืนไปมันก็คือเงินของเรานั่นแหละนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยนะ เหตุสุดวิสัย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้พี่น้องปล่อยวางไปได้เลยนะซึ่งผมคิดว่าประเด็นนี้ก็อาจจะมีแต่ว่าก็มีได้ไม่เยอะนั่นเองนะครับผม นี่แหละครับก็คือสาเหตุหลักๆที่จะทำให้รายได้ YouTube ของเราลดลงนะครับ นะแต่เรื่องของยายเมียดเนี่ยยังไม่จบนะครับก็เพราะว่า เมื่อเวลาผ่านไปนะครับผมหลังจากที่ระบบเนี่ยทำการตรวจสอบ ค่าต่างๆรายละเอียดต่างๆที่ผมได้พูดมาแล้วเนี่ย นะครับซึ่งยายเมียเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวนะว่าโอมากาเสะที่เรากินไปเนี่ยนะมันจะเป็นอย่างไรเหรอนะและยายเมียเนี่ยก็วางแผนต่อเลยนะว่าเอ้ย เดี๋ยวจะไปเบิ้ลโอมากาเสะรอบ2ดีกว่าเพราะว่ากินแล้วมันแซ่บหลายจริงๆแต่หารู้ไหมว่า7วันอันตรายเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับผมคืออะไรเหรอ คือเมื่อระบบทำการตรวจสอบที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับผมโบ๊ะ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 ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับ รายได้จากค่าโฆษณา YouTube เนี่ย ที่เรียกได้ว่ามันใกล้เคียงกว่ากับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น นะยายเมียนเนี่ยถึงกับตาลุกปรังโพลงเลยนะครับว่าโอ้โห จาก150ดอลลาร์เหลือแค่60ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับซึ่งผมบอกได้เลยนะครับว่าพี่น้องเพราะว่ามันเป็นไปได้นะที่ หลังจากตรวจสอบแล้วเนี่ยอาจจะลดลงเหลือแค่ครึ่งเดียวมันก็เป็นไปได้ นะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการวางแผนว่าจะกินโอมากาเสะเบิ้ลรอบ2ของยายเมียน ก็เหลือแค่มาม่าก็น่าจะพอแล้วสำหรับเดือนนี้นั่นเองนะครับ นี่แหละครับก็คือ7วันอันตรายที่ผมเนี่ยบอกพี่น้องนะว่าตอนแรกได้เงินมา แล้วพี่น้องก็ไปดูสถิติในวันต่อไปพี่น้องก็จะเริ่มงงๆว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวมันลดลงลดลงเดี๋ยวบางทีมันก็เพิ่มขึ้นก็เกิดจากสาเหตุนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ยังไม่จบนะครับสุดท้ายก็คือถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่า เอ๊ะแล้วถ้ารายได้เนี่ยที่มัน ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดเนี่ยจะดูยังไงนะครับให้พี่น้องเนี่ยดูนะที่เจ้าตัว Google AdSense นะครับประมาณกลางเดือนของทุกเดือนเนี่ยเขาก็จะมีการอัปเดตยอดที่เราได้รับใน Google AdSense นะปกติแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก15ได้นะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย Google AdSense เนี่ยมันจะขึ้น0ดอลลาร์นะครับซึ่งตอนนั้นพี่น้องก็อย่าไปงงนะว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นเลยเพราะว่ามันทำการเช็คค่าต่างๆแบบที่ผมบอกแล้วมันจะบอกทีเดียวเลยก็คือประมาณวันที่15ได้ ซึ่งอันนั้น มันก็จะเป็นค่าที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดแต่นะครับยายเมียนก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะเพราะว่าหลังจากที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแล้วมาให้เราเนี่ย นะครับรายได้ที่โผล่ใน AdSense กับที่เราได้รับจริงก็ยังไม่เท่ากันอีกนะเราจะได้น้อยลงกว่าเดิมอีกเพราะว่ามันจะต้องหักนะครับค่าธรรมเนียมของธนาคารต่างๆด้วยนะซึ่งมันหักไปแล้วมันก็ทำให้เราได้เงินน้อยลงนั่นเองนะครับถ้าท่านไหนไม่อยากโดนหักนะก็ต้องบินไปรับที่ บริษัท Google ที่อเมริกาเองเลยนะ <laughs> อันนี้ผมพูดเล่นนะผมพูดเล่น นะสรุปแล้วนะครับก็คือนี่นะครับ เวลาที่พี่น้องเนี่ย นะอยากจะดูรายได้จาก YouTube นะครับ 48 ชั่วโมงแรกเนี่ยมันเป็นเงินค่าโฆษณาที่มันประมาณการแบบเบื้องต้นมากๆเลยซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะมากกว่าความเป็นจริงนะครับ นะแล้วก็ต่อมาครับผมผ่านมาประมาณสักเนี่ย2 วัน นะในช่วงนั้นเนี่ย AI ของ YouTube นะครับเขาก็จะมีการตรวจสอบทั้งในเรื่องของอะไรนะ เราละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับเรามีการจิ้มโฆษณาตัวเองหรือเปล่าเราไปเกณฑ์ชาวบ้านมาดูหรือเปล่า นะเขาจะตรวจสอบทั้งหมดเลยแล้วก็ประมาณสัก2วันนะครับผมเราก็จะเห็นค่านั้นซึ่งค่านั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมากกว่าความเป็นจริงนะ ถ้าจะให้ชัวร์กว่านั้นก็คือรอประมาณสัก7วันอันตรายผ่านไปวันที่8นั่นแหละ เราจะเห็นยอดเงินที่มันใกล้เคียงมากขึ้นแต่ถ้าจะให้มันแม่นยำที่สุด นะครับก็คือประมาณกลางเดือนให้เราไปเช็คยอดเงินจากใน Google AdSense นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ปวดหัวกับเรื่องนี้อยู่แล้วก็กังวลว่าช่องของเราผิดกฎหรือเปล่าทำไมเดี๋ยวรายได้มันขึ้นเดี๋ยวมันลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ เหมือนสูตรคอนท่า30ตัวเลยก็อย่างงไปมันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับอ้าวท่านไหนเห็นเหมือนหรือเห็นแตกต่างจากผมอย่างไรที่ผมเล่ามานะก็ยินดีนะครับ นะสามารถพิมพ์ใส่ลงไปในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะเรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะ พี่น้องท่านไหนที่อยากจะทำ YouTube แบบจริงจังในปีนี้ แล้วก็ยังเริ่มต้นไม่ถูกนะครับผมนะยังยืนงงในดงกล้วยอยู่ก็มาปรึกษาผมได้แบบฟรีๆเลยที่ LINE ที่ชื่อว่า @เสก YouTube ได้เลยนะครับมีผมตอบคนเดียวนั่นแหละนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแล้วก็สุดท้ายขอฝากซาลาเปา plant-based คุณล้วงควงตะหลิวของพี่สาวผมนะครับ สายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเพราะว่าไม่มีเนื้อสัตว์ มีแต่ธัญพืชกับธรรมชาติล้วนๆเลยซื้อไปฝากอากงอาม่าคุณพ่อคุณแม่เอาไปจัดงานเลี้ยงได้ทั้งหมดเลยนะเช่นไส้อัลมอนด์ช็อกโกแลตฟักทองญี่ปุ่นถั่วลูกไก่ นะครับติดต่อไลน์พี่สาวผมได้เลยตามนี้นะครับแอดแกรนมาล้วงนะและผมจะมอบ ebook สอนตัดต่อ CapCut ให้ด้วย แล้วก็พี่น้องท่านไหนครับผมที่ยังไม่ผ่านกฎอย่างไรนะครับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่บอกได้เลยครับว่ามันยากเลยนะ เพราะว่า เนื่องจาก AI เนี่ยที่เราทำลงไป YouTube ก็จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ถ้ามันไม่มีส่วนของความเป็นมนุษย์ลงในคลิปเลยก็ขอฝากเตือนพี่น้องไว้ด้วยนะท่านไหนที่เน้นแต่ AI อย่างเดียวส่วนถ้าท่านไหนที่เน้นหน้าเราสร้างตัวตนก็ขอฝากไว้ว่าการสร้างตัวตนก็เหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะครับ มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกฝนนะครับกว่าจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันต้องโอ้โหพอสมควรเลยแหละแต่ถ้าถึงแล้วเนี่ยรับรองว่ายั่งยืนแน่นอนนะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะเราก็จะสู้ไปด้วยกันแล้วก็จะ มีรายได้ไปด้วยกันแน่นอนครับขอบคุณมากครับ ลงมือเฮ็ด